ไม่ได้ดอกก็2,000นี่แหละ เยสี
อืม
เนี่ย2,000เนี่ย
อืม
เขาต้องดูแลจริงๆ ผู้สาวผู้ละ
อืม
กวดน้ำเนาะก็พากันมาดูเนาะสะอ้อนเป็นอย่างใหญ่
วัง ยังน้อยอยู่นั่นล่ะเขาไปเบิ่งอยู่วังหั่นน่ะ กลางเดือน
อันนี้มีแนวหมัดจักมันเอาแนวหมัดไว้ไหนลูกอันนู้นก็ จบ แต่ว่าพี่โอ้ยเป็นห่วงพ่อใหญ่นั่นเนาะโอ้โอ้โอ้
2,000นี่บ่ได้แล้วพันเขียวกับพันนี่ เอาเดี๋ยวเขาจะสัมภาษณ์เจ้าด้วย
ว้าย ใช่
<laughs>
พูดไปเสีย
นั่นต้องลูกสาวจริง
ไม้วางนี่เนาะ
อืม
มาจะไปเผา
อันคือยังแต่งแล้ว
โอ้ยตาย
แม่น่ะแม่ มามือนั่นน่ะเด็
ไก่ไหมเราที่นี่ไก่จักบานไหม ตอนนี้ไปหนุ่มก่อไก่กันเลยเนาะแต่ มันฝ่ามันด่วนมันลืมเป็นนี่แหละ ไปไหนมาไหนก่อน
เดือน
15 เดือน
ได้15 เดือนครับติดได้15 เดือนแต่ขายงวดแรกน่ะ11 เดือน
ครับ
นี่งวดนี้งวดที่สอง
งวดที่สอง
งวดที่สอง
งวดที่สองเป็นยังไงติดผลเยอะไหม
ติดผลดกมากเลยครับเนี่ย
ครับ แล้วสายพันธุ์ที่เราปลูกนี่มีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ก็มีแบกกปอไว้มะละกา นิ้วแม่มด สการอตต้า ซูเปอร์สวีท
ครับ แล้วเราพร้อมที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชม หรือมาสั่งซื้อนี่ช่วงประมาณวันที่เท่าไหร่ครับ
น่าจะเป็นสิ้นเดือนสิงหาครับผม เข้าชมได้เลย
ครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยไหมหรือยังไงครับ
ครับสามารถซื้อได้เลยซื้อที่สวนได้เลย
ครับ ที่สวนของใครครับ
สวนของตาศักดิ์ครับ
ตัดศักดิ์เนาะ
ครับ
พิกัดบ้านไหนครับ
หนองใหญ่ครับ
ตำบล
ตำบลซับใหญ่ไอตำบล ซับใหญ่
ครับอำเภอ
อำเภอซับใหญ่
จังหวัด
ชัยภูมิครับผม
ครับ